สวัสดีค่ะ ก็ มีขอแนะนำเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ เวลาที่เราเจอเรื่องกระทบเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องเร้าที่ทำให้เรารู้สึกอะไรต่างๆ จะอิจฉาบ้างน้อยใจบ้างหรืออะไรแบบนี้ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันจี๊ดขึ้นมาในเรื่องนี้เฉพาะเรื่องนี้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ไม่ได้ว่าจะมีสิ่งเร้าแบบนี้เกิดขึ้นกับเราบ่อยๆมันแบบดันมาตรงจุด ตอนนี้เรื่องนี้เนี่ยมีอยากให้มองเป็นว่ามันก็เหมือนกับเรา ติดโควิดหรืออะไรแบบประมาณอย่างเงี้ย ซึ่งเรา ถ้าเกิดสมมุติว่าเราหายโควิดครั้งหนึ่งนะคะเราทำทุกๆอย่างเราพักผ่อนเราอะไรต่างๆนานาอันนี้ก็รักษาส่วนอาการที่เป็นอิจฉาเกิดขึ้นหรืออะไรเกิดขึ้นเราจะใช้ทั้งการพิจารณาว่าอิจฉาไม่ดีหรือว่าสิ่งต่างๆนานานั้นเป็นอดีตไปแล้วหรืออะไรต่างๆนานาแบบนี้หรือว่าจะใช้การกำหนดรู้นะคะเรารักษามันได้ละอาการตอนนั้นมันก็หายแล้วก็จบไปละดังนั้นเนี่ย ตอนเนี้ยเราต้องรักษาอาการกังวลนะคะอาการกังวลคือกังวลว่าเฮ้ยแล้วครั้งหน้าจะเกิดอีกไหมเฮ้ยแล้วถ้าเกิดครั้งหน้ามีเหตุแบบนี้มากระตุ้นกับเราอีกแล้วทำยังไงดีมันเหมือนกับตอนเนี้ยเราไม่รักษาตามอาการแต่เราอยากจะถอน ทั้งหมดเราอยากจะถอนความเป็นปุถุชนเลยเราไม่อยากให้เราเป็นเรามีเชื้ออะไรสักอย่างที่ทำให้มีสิ่งเร้ามาแล้วความอิจฉาตัวนี้เกิดขึ้นอีกเนี่ยตรงเนี้ยมันก็คือคำตอบเลยคือเราต้องเป็นพระโสดาบันก็จะไม่มีความอิจฉาแล้วแต่เนี่ย ถ้าเกิดเรา เหมือนกับมีเป้าหมายที่ เรารู้แหละเนาะแล้วเราเพราะความอิจฉาเราไม่อยากเป็นคนอิจฉาเราไม่อยากให้สิ่งนี้มันเกิดแต่ว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าเรานะคะทุกครั้งมาที่เราเกิดสิ่งกระทบแล้วเราก็หวังว่าจะจัดการให้มันเด็ดขาดไม่ได้รักษาตามอาการคือไม่อยู่กับปัจจุบันแต่อยากจะแบบทะลวงทะลุให้ไปแบบขุดรากถอนโคนอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนกับการบังคับปัญญาว่าเฮ้ยปัญญาของเราตอนแรกมันก็ได้แค่ประมาณนี้สติปกติสัมมาสติอะไรแบบประมาณเนี้ยเท่าที่เราจะสามารถทำได้ตามศักยภาพของปัญญาในขณะนั้นๆเราไม่ยอมรับไงเราอยากจะได้ปัญญาที่มันแบบทะลวงมากกว่านี้เนี่ยมันจึงเป็นสมุทัยมันจึงเป็นสิ่งที่เราทำให้เราทุกข์ดังนั้นมีก็ว่า ก็รักษาตามอาการมันโควิดติดก็รักษาแล้วช่างมันถ้ามันยังจะมีอะไรอยู่ที่ทำให้เราครั้งหน้าติดโควิดใหม่ก็รักษาไปณขณะนั้นๆไม่ต้องไปห่วงการจะไม่สบายครั้งหน้าเนี่ยแค่นี้เองค่ะแล้วเราก็จะได้แล้วเราก็ไม่ต้องไปขยี้มากนะ เพราะว่าชอบขยี้ว่าเฮ้ยแล้วครั้งหน้าจะเป็นอย่างนี้อีกไหมแล้วก็มีนิสัยที่เหมือนกับเราติดที่จะต้องทำอะไรให้มันเสร็จแค่คำว่าเสร็จนี่ไม่ใช่เสร็จแค่งานนี้นะแต่ต้องเสร็จแบบเรียบร้อยเลยครั้งหน้าจะต้องไม่มีปัญหาอีกเนี่ยตรงเนี้ยเราก็อาจจะเป็นประมาณอย่างนี้ซึ่งทำยังไงก็คือวางมันพอเจอนิสัยนี้เราก็ไม่ต้องเอาความเป็นเราว่าเฮ้ยเราเป็นคนอย่างนี้ว่าด้อยค่าตัวเองทับเข้าไปอีกหาว่าตัวเองไม่เก่งในการปฏิบัติหาว่าเราเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้อีกอ่ะพอรู้จักรู้ รู้จ๊ะเอ๋มันจ๊ะเอ๋อาการจิตมันปุ๊บดูไม่ไหวดูไม่ไหวก็ ทักทายแป๊บหนึ่งแล้วก็อ่ะไปดูลมไปอะไรก็ได้ไปทำเรื่องราวอย่างอื่นแบบบางทีคิดมากเรื่องจิตเรื่องอาการของจิตมากไปมันก็ทำให้เรามีอาการของจิต <laughs> อย่างนั้นไปด้วยนะดังนั้นก็นะคะประมาณอย่างนี้แหละนะคะก็เหมือนที่หลวงพ่อบอกอะไรบางทีบางอย่างเราก็ช่างหัวมันไปซะบ้าง ช่างหัวมันไม่ต้องไปคิด เท่านั้นเองแล้วก็อยู่กับปัจจุบันต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ